คู่มือการใช้งานระบบไทยมีงานทำสำหรับผู้หางานทั่วไป เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ เว็บไซต์จะปรากฏหน้าต่าง e-service ให้ผู้หางานคลิก เข้าสู่เว็บไซต์ ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้งาน e-service สำหรับผู้หางานทั่วไปและนายจ้างบุคคลธรรมดา ขั้นตอนที่ 1 คลิกเข้าสู่ระบบ เลือกเมนูบุคคลธรรมดา ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่ระบบแบบ Single Sign-On เพื่อเข้าใช้งานระบบต่างๆ ของกรมการจัดหางานโดยไม่ต้องล็อกอินซ้ำ คลิก เข้าสู่ระบบด้วยบริการดิจิทัล ID ขั้นตอนที่ 3 การเข้าสู่ระบบด้วยดิจิทัล ID แบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ผู้ใช้งานยังไม่มี User ID กรณีที่ 2 ผู้ใช้งานมี User ID แล้ว กรณีผู้ใช้งานไม่มี User ID ให้คลิกลงทะเบียน จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง เพื่อยืนยันข้อตกลงการใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล อ่านข้อมูลและคลิกตกลงเพื่อยอมรับเงื่อนไข เมื่อเข้าสู่หน้าต่างลงทะเบียน ให้กรอกเลขบัตรประชาชน และเลือกการพิสูจน์ตัวตนแบบเลเซอร์โค้ดหลังบัตรประชาชน กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อลงทะเบียนเข้าใช้งาน และยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ กรอกหมายเลข OTP ที่ระบบส่งให้ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างตรวจสอบข้อมูล พร้อมให้ผู้หางานระบุรหัสผ่าน เป็นตัวอักษรและตัวเลข คลิก ยืนยันข้อมูล จะปรากฏหน้าต่างผลการลงทะเบียนข้อมูลสำเร็จ กรณีผู้ใช้งานมี User ID แล้ว ให้เข้ารหัสด้วยชื่อผู้ใช้งาน และรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ กรณีที่ท่านลืมรหัสผ่าน คลิก ลืมรหัสผ่าน จากนั้นกรอกชื่อผู้ใช้งานหรือเลขบัตรประชาชน กดยืนยัน รหัสผ่านจะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านเคยลงทะเบียนไว้ เมื่อได้รับรหัสผ่านใหม่ ท่านสามารถนำมากรอกได้ที่หน้าล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อล็อกอินเข้าระบบ ระบบจะแสดงบริการต่างๆ ของกรมการจัดหางาน เมื่อท่านต้องการหางานให้คลิกเมนู ไทยมีงานทำ เลือกประเภทผู้ใช้งาน คลิก ผู้หางาน จากนั้นจะเข้าสู่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ สำหรับงานบริษัทเอกชน คลิก ค้นหางานทั่วไป ผู้หางานสามารถเลือกจังหวัดที่ท่านสามารถทำงานได้ จากนั้นคลิก ค้นหาให้ฉันเลย จะปรากฏหน้าต่างตำแหน่งงานของจังหวัดที่ท่านเลือก ท่านสนใจตำแหน่งงานใด ให้คลิกที่ตำแหน่งงาน เพื่อเข้าดูรายละเอียดและคุณสมบัติของตำแหน่งงาน ว่าตรงกับคุณสมบัติของท่านหรือไม่ เมื่อตรวจสอบครบถ้วนแล้ว สามารถกดสมัครงานนี้ และยืนยันการสมัครงาน การยืนยันตัวตนผ่านระบบ e-service สำหรับผู้หางานที่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์เท่านั้น ถ้าผู้หางานใช้บริการผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสามารถใช้งานระบบได้ปกติ หากท่านใดมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์ โทร 055-417-016 นะคะ